การดูดวงจะเป็นการดูดวงโดยรวมซึ่งจะไม่เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ การดูดวงครั้งนี้อาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงกับใครก็ได้ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าดีนำแนวคิดและข้อดีกลับไปใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ดีวางไว้หรือไม่ต้องรับไปค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Crazy Tarot นะคะ วันนี้เป็นการดูดวงของเดือนมิถุนายนนะคะ มาเร็วนิดนึงนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนนะ ป้อมจะอาจเป็น ทำนายดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ว่าดวงการงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของโชคลาภสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่ม ดูดวงกันขอแนะนำเป็นตัวสร้อยข้อมือหินนะคะ ที่มีจำหน่ายที่หน้าเพจของป้อมนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ จะมีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ มีเป็นดีไซน์แบบแฟชั่นก็มีแต่ว่าอันนี้จะให้ดูแบบเรียบๆที่มีกันสำหรับคนที่ข้อมือเล็กนะคะ ก็จะมีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ แล้วก็ความยาวจะเป็นเอ็นยืดนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ แต่เราจะร้อยสองชั้น แล้วก็ค่อนข้างเหนียวนะคะ ไม่ได้ขาดง่ายนะ ตัวนี้เป็น Smoky Quartz นะคะ ช่วยในเรื่องของ พลังอำนาจในการดึงดูดเงิน แล้วก็โชคลาภนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะเริ่มดูดวงก็ขอแนะนำ เป็นกล่องไพ่ที่เราจะใช้ในการทำนายกันวันนี้นะคะ จะมี Tarot of the Seven Eight Door นะคะ 78 ประตู แล้วก็มีตัว Ghost Tarot นะคะ ใช้ อาจจะไม่ได้ใช้ทุกอันเนาะ แต่อาจจะเลือกใช้ขึ้นมา แต่ว่าบางตัวก็จะใช้ขยาย แล้วก็ Rider Tarot Deck นะคะ ตัวนี้ที่ใช้หลักๆ แล้วก็จะมีตัว Ethereal Vision นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ เริ่มทำนายดวงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากเรื่องของ สถานการณ์การงานกันก่อนเลยกันนะคะ โอ๊ยโทษค่ะ ขอเป็นการเงินก่อน ให้ฟังอะไรดีๆกันก่อนเผื่อแบบใครมีโชคลาภมีอะไรเข้ามาในช่วงนี้ หรือการเงินเด่นอะไรในช่วงนี้นะคะ มาดูเรื่องสถานการณ์ของการเงิน ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ว่า เดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้ไพ่9ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นตัว Nine of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Three of Swords นะคะ อย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวเรามาดูกันใจเย็นๆนะคะ มา Judgment มาแล้วนะคะ โอเค สัปดาห์ที่4 มี Three of Pentacles ขึ้นมานะคะ ว่ามองนะคะ สรุปคร่าวๆก่อนช่วงสัปดาห์ที่1นะคะ อาจจะมีสภาวะความตึงเครียด แล้วก็เหมือนเหนื่อยนิดนึงนะคะ เหมือนงานมันเข้ามาเยอะจนล้นมือคนเกิดวันจันทร์นะคะ งานเข้ามาหักโหมเลย แล้วก็ทำให้เราแบบว่าต้องเร่งรีบ ต้องทำรีบเคลียร์ รีบจัดการ รีบให้มันออกไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เรื่องของสถานการณ์การเงินนั้นมองว่าก็ยังมีต้องรอผลตอบแทนอยู่อะค่ะ เหมือนเราเฝ้ารอผลตอบแทนอยู่ แต่ผลตอบแทนบางทีที่ได้มาในช่วงสัปดาห์แรกของ เดือนมิถุนายนเนี่ย คนเกิดวันจันทร์ที่เป็นชาวธาตุไม้ก็ได้นะคะ เอ้ย โทษค่ะ เป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ ที่เป็น ชาว เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง แล้วก็เหมือน ทำมากได้มากค่ะ คือเราเหนื่อยเยอะหน่อย แต่ว่าเราก็รอผลตอบแทนที่จะตอบรับอีกทีนึงนะคะ ประมาณช่วงสัปดาห์ที่1 สัปดาห์ที่2 อาจจะ รอใครหลายๆคนเลยนะคะ ที่รอผลของเรื่องการเงินอยู่ อาจจะมีบางคนไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่ต้องการมากนักนะคะ อย่างเช่น เรารอ เงินอยู่ประมาณ 50,000 อาจจะได้มาสักประมาณ 30,000 40,000 อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าผลตอบแทนมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์ตามที่เราต้องการ อาจจะไม่ทันที่เราจะต้องรีบใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ด้วยเข้ามานะคะ ที่มองเห็นเนาะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นลักษณะว่าวางแผนแล้วก็แพลนเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องของสถานการณ์การจับจ่ายการใช้ให้ดีนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะ สัปดาห์ที่1กับสัปดาห์ที่2 ส่วนสัปดาห์ที่3นะคะ ผลตอบแทนที่เราจะได้รับคาดว่าน่าจะตอบแทน มาอยู่ในจุดที่เราพึงพอใจและดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่า สถานการณ์มันค่อนข้างจะเหมือนคลี่คลายจากช่วงที่ ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างตึงแล้วก็เหนื่อยเนาะ แล้วช่วงนี้มันแบบช่วงสัปดาห์ที่3มันจะมีอะไรดีๆเข้ามามากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอขยาย นะคะ เหมือนเราเฝ้ารออะค่ะ เราเฝ้ารอให้สถานการณ์การเงิน มันอยู่ในจุดที่ว่าถึงเวลารอบจ่ายละ ถึงเวลารอบที่เราจะได้รับละ ปล่อยให้ช่วงแรกๆของช่วงต้นเดือนเนี่ยมันดำเนินไปตามวิถีของมันก่อน แล้วก็รอสถานการณ์ให้มันคลี่คลาย แล้วก็ผลที่ตอบแทนออกมาประมาณ ช่วงสัปดาห์ที่3ของเดือนมิถุนาค่ะ มันจะได้รับการตอบรับตามที่เราต้องการนะคะ เข้ามา ช่วงสัปดาห์ที่4อาจจะมีในเรื่องของการ ดีลหรือว่า ทำธุรกิจเพิ่มเติมการค้า หรือมีเรื่องของการจัดสรรลงทุน หรือในกรณีของหลายๆท่านที่มีเรื่องของการเป็นนายหน้าหรือรอผลตอบแทนของ ค่าคอมมิชชั่นของนายหน้าหรือของการที่เราไปเป็นตัวแทนพวกนี้ค่ะ ที่เราไปช่วยเหลืออะไรพวกนี้จะเข้ามาในช่วงประมาณปลายเดือนนะคะ ขอขยายนิดนึง สำหรับสัปดาห์ที่4ขอขยายสถานการณ์การเงิน ของสัปดาห์ที่4นะคะ ของเดือนมิถุนายนว่าเป็นอย่างไรนะคะ 1ใบ เหมือนก่อนหน้านี้อย่างที่บอกอะค่ะ ช่วงต้นเดือนมันอาจจะเป็นช่วงสภาวะที่เราค่อนข้างตึงรัด แล้วก็ ต้องควบคุมสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง ให้คงที่คงแบบสถานการณ์ให้มันราบรื่นไปได้มากที่สุด แต่เดี๋ยวปลายเดือนนะคะ เพราะมองว่าทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายมากขึ้นนะคะ ผลจากการรอคอยแล้วก็ผลจากสิ่งที่เราทำหรือเราเหน็ดเหนื่อยมาค่ะ จะถูกปลดปล่อยแล้วก็ ปลด พันธนาการอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ปลดเรื่องหนี้สินอะไรของใครหลายๆคนออกไปได้ด้วยนะคะ เพราะว่าผลตอบแทนที่ได้มาจากไพ่ Three of Pentacles จะมาตอบโจทย์ในช่วงประมาณปลายเดือนนะคะ ก็รอกันนิดนึงเนาะคะ สำหรับเรื่องของสถานการณ์การเงิน ของคนเกิดวันจันทร์ ช่วงต้นๆอาจจะมีเรื่องของความตึงเครียดบ้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้อะไรมันคลี่คลายและลงตัวขึ้น เดี๋ยวมันน่าจะดีขึ้นนะคะ อยากให้โฟกัสที่เป้าหมายของช่วง ผลตอบแทนประมาณกลางสัปดาห์ กลาง เขาเรียกว่าอะไร กลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นหลักนะคะ มันมีอะไรดีๆรออยู่เนาะ โฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้นะคะ ช่วงปลายเดือนจะมีอะไรเข้ามาหาคุณแน่นอน แต่ว่าขอให้คุณมองเห็นโอกาสทุกครั้งที่มีโอกาสดีๆเข้ามา แม้จะเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้โฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้ นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน สำหรับ สถานการณ์การงานนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ว่า สถานการณ์การงานของคนเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ มี Ace of Cups นะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะ Ten of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำมาเด่นเนาะ Nine of Cups The Fool นะคะ แล้วก็มี Ten of Swords สถานการณ์อาจจะมี จังหวะมีจุดเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ของเดือนมิถุนายนนี้ Five of Cups The Death ไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาชัดมาก ขึ้นมาถึง2ใบเลยนะคะ แล้วก็ The Hangman The Hangman มาอีกแล้ว เหมือน เดี๋ยวขอวางไพ่นิดนึง เหมือนว่า เดือนมิถุนายนนี้นะคะ เอารวมๆเนาะ ก็เหมือนจะมีช่วงจังหวะที่เพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟก็ตามนะคะ ที่เกิดวันจันทร์ อาจจะมีช่วงที่เบื่อหน่ายบ้าง แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การงานบ้างนะคะ ว่ามันจะเป็นมาในรูปแบบที่เราตั้งใจไว้ไหม หรือว่าที่เราวางแผนไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความภาวะพะวงนะคะ วิตกกังวล เนาะ แต่ว่าทุกอย่างมองว่ามันมีโอกาสและมันมีแสงสว่างรออยู่ณตรงนั้นนะคะ เพียงขอให้เราอย่าหมดหวังนะคะ ให้โฟกัสที่เป้าหมายหรือแสงสว่างที่กำลังจะเข้ามาหรือสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาเรานะคะ ไม่ว่า อาจจะใช้เวลาหน่อยหรือรอนานหน่อย หรืออาจจะมาช่วงปลายเดือนก็ตาม นะคะ เพื่อนๆก็ มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็โฟกัสที่แสงสว่างหรือสิ่งที่จะเป็นโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของเดือนมิถุนายนนี้อาจจะมีหลายๆคน เปลี่ยนงานนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมา2ถึง2ใบเลยทั้ง Ten of Swords นะคะ แล้วก็ The Death เนาะ อาจจะออกจากที่เก่าอะค่ะ หลุดสัญญาอะไรจากที่เก่าหรือแบบไม่ไหวและเหนื่อยแล้วจากที่นี่เบื่อหน่ายเต็มที หรืออาจจะเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่า จุดอิ่มตัว เราคิดว่าตรงนี้มันอิ่มตัวแล้วลองไปหาที่ใหม่ๆ หรือหาโอกาสใหม่ๆดู เพราะว่า ไพ่ The Fool ก็จะทำงานขึ้นมานะคะ เหมือนประมาณว่ามันมีสิ่งใหม่ๆที่รออยู่แล้วก็ท้าทายอยู่ อาจจะเปลี่ยนสายงานไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของประกันหรือ งานเกี่ยวกับสังฆภัณฑ์นะคะ หรือรูปแบบของงานที่เป็นจ็อบๆปิดจ็อบปิดจบนะคะ งานอะไรที่แบบเราเคลียร์จบจบจบเป็นจ็อบๆแล้วก็ได้เงินได้รับอะไรเงี้ย พวกนี้จะถูกปรับเปลี่ยนไปสู่งานใหม่ที่มันเป็นเรื่องของความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น เป็นสิ่งที่เราเหมือนไม่เคยทำ แต่เราก็ ลึกๆเราแอบมีความกังวลนะคะ ว่าจะทำได้ไหม แล้วจะเป็นได้อย่างที่พึงพอใจไหม แต่ป้ามองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะ มันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะ ไม่ว่ามันจะ เป็นอะไรก็ตามนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ The Death จะทำงานแล้วก็ช่วยส่งเสริมให้คุณไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสอะไร ใหม่ๆ แล้วก็ช่องทางดีๆรอคุณอยู่นะคะ เหมือนคุณหลุดพันธนาการเหมือนช่วงของเรื่องสถานการณ์การเงินนะคะ มันเป็นการรอคอยแล้วก็หลุดสิ้นสุดพันธนาการกันสักทีแล้วอะไรเงี้ย เหมือนคุณจะได้ ไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็มันมีบรรยากาศอะไรดีๆมากขึ้น มีสถานการณ์อะไรดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นนะคะ จากนี้ไปเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวขอดูขยายให้นิดนึงนะคะ สำหรับสถานการณ์ ว่า บทสรุปของเดือนมิถุนาจะเป็นอย่างไรบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ มี The Moon ขึ้นมาเหมือนเดิมเลย นะคะ คือเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้ค่ะ มันไม่ชัดเจน แล้ว เหมือน มันไม่ เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ได้รับความยุติธรรม ในการทำงานที่คุณอยู่ หรือมันไม่ได้รับ ความพึงพอใจในสิ่งที่คุณอยู่ หรือสถานที่ที่คุณอยู่นะคะ แล้วคุณเลือกที่จะเปลี่ยนและเลือกที่จะย้ายและเลือกที่จะ move ออกจาก จุดนั้นหรืออารมณ์นั้นแล้วนะคะ แล้วก็มาทำอะไรให้มันดีขึ้น ขยับขยายปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดีขึ้น บางคนอาจจะเปลี่ยนงานหรือถ้าไม่เปลี่ยนงานคือเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ปรับ ในเรื่องของ เรียกว่า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสขึ้นมาค่ะ คือใครหลายๆคนเหมือนเอาจังหวะนี้ให้เป็นโอกาสในชีวิตขึ้นมาเลย พลิกสถานการณ์ขึ้นมาแล้วเกิดสถานการณ์อะไรเด่นๆขึ้นมาในชีวิตขึ้นมาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ คนวัน จันทร์นะคะกำลังขยับเปลี่ยนรูปสถานการณ์ จากวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วก็มันพลิกสถานการณ์ได้ดีจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนป้ามองว่าเดี๋ยว ถ้าทุกอย่างมันผ่านไปเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นแล้ว ทุกอย่างมันจะอยู่ในจุดที่คุณพึงพอใจมากขึ้นนะคะ จากที่เดิมที่มันเคย จากอารมณ์เดิมที่มันเคยแบบรู้สึกว่ามันไม่ลงตัวเลย มันไม่โอเคเลย หรือว่ามันแบบ ทำไมมันไม่ได้อย่างใจอะไรสักอย่างนึง มันแบบนู่นก็ติดนี่ก็ติดอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ประมาณนี้ ถือว่า เป็นช่วงที่เรากำลังใช้ศักยภาพในการแก้ไข challenge ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อย่ามองว่ามันเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหานะ มองให้ว่าเป็น challenge ที่กำลังเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ถ้าเราเอาชนะ challenge นี้ได้นะคะ เราก็จะ สามารถขยับ step ต่อไปเพื่อผ่านด่านไปเอาชนะ challenge ในด่านต่อๆไปได้นะคะ อย่ากังวลมากไป นะคะ ทุกอย่างแก้ไขได้แน่นอน คนวันจันทร์เก่งอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับ สถานการณ์ของเรื่องโชคลาภนะคะว่าเดือน มิถุนายนนี้คนวันจันทร์จะมีโชคลาภบ้างไหม แล้วก็สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ
หินที่เราหยิบได้นะคะป้อมมองว่ามีโอกาสมีโชคลาภเข้ามานะคะของคนเกิดวันจันทร์นะ ลองดูในส่วนของไหว้พระราหูนะคะ หรือว่ามีการนั่งสมาธิบ้าง แต่โชคลาภที่ได้มาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเหมือนประมาณว่าอาจจะไม่ได้เต็ม 100% นะคะ หรือว่าไม่ได้ก้อนใหญ่มากนะ อาจจะมีเป็นลักษณะแบบเล็กๆน้อยๆพอได้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ที่เข้ามาเนาะ ลองไหว้พระราหูหรือท้าวเวสสุวรรณดูนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของความวิตกกังวลเป็นหลักนะคะ เรื่องของความคิดแล้วก็ความเครียดนะคะ ที่จะเข้ามา เรื่องของอาการมึนงงบริเวณศีรษะอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ ที่จะเข้ามา ก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้ว่าได้อยู่ได้เป็นนะคะ ชีวิตไม่ใช่การได้มาหรือว่าได้มี แต่เป็นการได้อยู่แล้วก็ได้เป็น ได้อยู่ได้เป็นในสิ่งที่ต้องการอย่างสนุกสนานแล้วก็มีความสุขนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อะค่ะ มันจะเป็นสถานการณ์รูปแบบใดก็ตามนะคะ ขอให้สนุกกับมันนะคะ พร้อมที่จะ เอาชนะสิ่งนั้นให้ได้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำ challenge ใหม่ๆอยู่เสมอ อย่าย่อท้อนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆ challenge นะคะ ที่เข้ามาในชีวิต สำหรับวันนี้จบลงไปแล้วนะคะ คลิปของคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป้อมด้วยนะคะ ช่อง Crazy Tarot นะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ป้อมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ